สวัสดีครับมื้อนี้สิพาเบิ่งบ้านของผมนะครับผม เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ พื้นที่หนึ่งร้อยสองตารางเมตรนะครับผม อันนี้เป็นในส่วนของโครงการกู้สร้างบ้านนะครับผมของธนาคารธนาคารสงเคราะห์นะครับ ธกสโครงการที่เรายื่นกู้ไปก็คือโครงการประชารัฐนะครับ ในส่วนของเงินที่ยื่นกู้ไปนะครับ จะอยู่ที่ยอดกู้นี่หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะครับผม ตอนนี้สร้างก็สร้างมาได้ฮอดเทคานแล้วก็ขึ้นเสานะครับผม ขึ้นเสา เดี๋ยวอันนี้ให้เบิ่งการก่อสร้างก่อนเนาะ รายละเอียดในการกู้นี่คือ มื้อเซ็นสัญญานะครับผม ทางผมนี่จะได้เงินอยู่ที่ทางธนาคารให้มานะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันนี่คือบ่ทันได้สร้างนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นของธนาคารให้มาก่อน เพื่อให้เรามา support ในการสร้างก่อนนะครับ เก้าหมื่นเจ็ด อันนี้ส่งงานไปรอบแรกนะครับผม ใช้เวลาสร้าง เอ่อ สิบเก้ามื้อนะครับผม อันนี้เริ่มงานก่อสร้างวันที่สิบเจ็ดสิงหาหกสามนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งการเฮ็ดบ้านชั้นเดียวนะครับผม สองห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องโถงนะครับ ในส่วนนี้เราส่งงานไป เอ่อ ทางธนาคารนี่เพิ่นได้เงินมาให้รอบ รอบ รอบที่สองนะครับผม ถือว่าเป็นรอบที่สอง เพราะรอบแรกได้แล้ว รอบที่สอง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับผม ในส่วนนี้ยังบ่ทันได้เทพื้น เดี๋ยวจะมีการเทพื้น แล้วก็ขึ้นโครงหลังคานะครับ ในส่วนของการสร้างของเรา รายละเอียดในการกู้เงินนี่ อ่า แต่ละคน แต่ละธนาคาร แต่ละโครงการนี่อาจจะบ่คือกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด พี่ๆน้องๆอยากรู้เกี่ยวกับการ กู้เงินหรือว่าการ ก่อสร้างจั่งใดนี่ลองถามเขาเบิ่งเด้อครับ อันใดตอบได้ผมก็สิตอบให้ อันใดตอบบ่ได้ผมก็สิไปถามเขาเจ้ามา ในส่วนของโครงการนี้ เอ่อ คันถามว่าได้เงินเร็วบ่ก็เร็วอยู่นะครับผม หลังจากที่เพิ่นมาตรวจ จั่งใดนี่ ถ้าไผสนใจหรือว่า อยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการกู้การสร้าง ติดตามแล้วก็สอบถามเข้ามานะครับผม ถ้าในผมตอบได้ผมก็สิตอบให้ จั่งใดก็ฝากติดตาม ไปเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านี่ผมสิมาลงให้เบิ่งว่าความคืบหน้าของ การก่อสร้างจะเป็นในรูปแบบใด มื้อนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ